หนูมิเตอร์ต้องไปนู่นเนาะต้องไปเอาที่นู่นเนาะ
อันนี้ให้แค่คนละใบ
เขาบอกเขาไปถ่ายปิดหีบมาหวาน
อืม
คอนเสิร์ตมันเริ่มตอนกี่โมง
เนาะนึกออกให้นะ เห็นปะ
การใส่หมวกที่ถูกสุขลักษณะ
นี่ไงมาแล้ว
ผู้ชายคนนั้นเรียกเข้าไป
ครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองดูว่าตุ๊กตา
สวัสดีค่ะนี่นะคะ ใส่หมวกเลยหนูหนูมองกล้องอ่า
ร้องไห้
นิ้ว อ่า รักองค์กร ใส่ที่ป้านี่
นี่ค่ะ
มายืมสิคะ
สองนิ้ว
สิคะ
ชูสองนิ้วนี่
ในหลวงครบรอบ แปดสิบหกพระชนษาครับ เอาจะไว้ถูกกันเนี่ย
คือจริงๆวันนี้มันเป็นวันเอ่อวันคล้ายวันวันเกิดของบริษัทนะคะ เราก็มีการรณรงค์เรื่องหมวกนิรภัยอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการคืนกำไรให้สังคม ก็จะมีการแจกหมวกเด็กที่ไม่สวมหมวกมาค่ะ แล้วก็จะมีหมวกที่เราจำหน่ายเอ่อตาม ทูลเกล้าถวายในหลวงครบรอบ แปดสิบหก พรรษา ค่ะนะคะใบละ แปดสิบหก บาทค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่
เริ่มตั้งแต่ค่ะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงค่ะ ยังไงก็ช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ หมวกเนี่ยจะมีจำนวนจำกัดประมาณ หกสิบห้า ใบสำหรับใบละ แปดสิบหก บาท ส่วนหมวกเด็กเนี่ยก็มีหลายสิบใบที่เราจะแจกฟรีนะคะ